ลมแรงต้องมีแสลงคุมหรือไม่ อันนี้ต้องมาดูพื้นที่อีกทีหนึ่งแต่ผมเห็นเบื้องต้นละ ถ้าตอนก่อนเนี่ยทุเรียนเนี่ยปลูกเนี่ยเราจะไม่คุมเลย เขาเจอแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่เดี๋ยวนี้เขาสู้ไม่ไหวละ บางทีต้องมีแสลงช่วย แสลงมุงบังบังแดดบังลมนิดนึงตอนประมาณสองปีแรก พอพ้นสองปีแล้วเขา
อาจารย์แสดง
สีดำหรือสีเขียว
ใช่ใช่สีดำต้องสีดำฮะสีเขียวใช้ไม่ได้
ใช่ไหม
สีเขียวใช้ไม่ได้ สีเขียวมันจะกรองกรองแสงไม่กรองแสงที่ที่บังที่ทำมันจะกรอง ยู วี ไม่ได้ สีดำจะกรอง ยู วี ได้ อ่าไอไอตัวที่ทำให้ใบทุเรียนไม่โตคือ ยู วี แล้วก็
ปีปีที่แรกมาหรือว่าปีที่สองก่อน
ปีตั้งแต่ตอนปลูกเลย แต่ว่าคุม
แต่ตอนปลูกจนฮอด
คุมไปถึงประมาณคุมประมาณปีครึ่งถึงสอง
หนึ่งปี
เนี่ยค่ะลักษณะการคุมเนี่ยค่ะของที่แปลงอาจารย์จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
ปี นะฮะ อันนี้อันนี้แดดมันร้อนจัด
อืม
อันนี้แดดร้อนนี่นี่จะ
มากแดดร้อนจัดนี่คุมทั้งต้นเลยฮะ
คุมคุมเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ค่ะ
วันหลังวันหลังพี่ไปดูฮะ
ของอาจารย์เนาะ
อ่าเนี่ยค่ะนี่แปลงแปลงของอาจารย์
นี่กำลังกำลังปลูกของอาจารย์
นี่แปลงผมนี่แปลง
อ่าเนี่ยค่ะ
เนี่ยแปลงผมนี่
อืม
อาจจะแต่นี่รูปถ่ายตั้งแต่ตอนเริ่มเริ่มนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้ต้นมันโตต้นมันโตขนาดนี้ละ
อ่าอันนี้นี่ถ่ายถ่ายปัจจุบันแล้วค่ะ อ่า ที่ที่จิ๊บไปไปที่สอง
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง
อืม
สองแปลง
ให้เดี๋ยว
ต้องให้
อาจารย์
เดี๋ยวอาจจะขอ
อาจารย์ต้อง
WeChat จากจากน้องน้องจิ๊บของพี่แต่ผมตอนนี้ผมไม่มี
ค่ะ
WhatsApp ผมไม่มี WhatsApp เดี๋ยวผมต้องกลับไปโหลดที่บ้านก่อน
เออ เออ
แล้วเดี๋ยวส่งให้
แล้วจิ๊บขอขออาจารย์เมื่อวานเนี่ยคะ
เออ
ขออาจารย์กันนะ
โอเค
ก็ก็คือจุดวิกฤตก็คือก่อนปลูกต้อง
มันมัน
พรวนดิน
มันวิกฤตทุกจุดเลยคือทุเรียน
ถ่ายภาพ
แม่นโอ้ยตัวเนี้ยพิษพิษตัวเนี้ยตาย
นี่พอทำผิดจุดหนึ่งนี่แก้ไม่ได้เลยแล้วมันไม่
ก็เริ่มตั้งแต่พรวนดิน
ไปเลยนะ เออ
ต้องดูแล้วก็ใส่
ระยะปลูกระยะปลูกความสูง
พวก ระยะปลูกความแล้วก็แล้วก็ใส่พวกปุ๋ยอะไรก่อนปลูก
อ่าต้องต้องเติมอะไรไหมอ่าต้องเติมอะไรไหมฮะ
มันต้อง
แล้วก็
มันต้องหู้ ละเอียดหน่อยถ้ามาบ่บ่บ่หู้ละเอียดเนี่ยมันมันทำ
แล้วก็แล้วก็มีแสลงบังแดดมัน
แต่แล้วก็ไอ้ตัวยากที่ตัวตัวตัวอันตรายคือการย้าย
ไปมันเสียเสียเสียหลายเสียหาย คือกาแฟเนี่ยผมเห็นว่าผมปลูกไป
ย้ายลงปลูก ฮะ
เอ่อเกือบร้อยไร่ ตายไปหมดเนาะเห็นบ่ ก็แนวนั้นเขาก็บ่อยากเป็น
ย้ายย้ายผิดก็ตายหมดครับ
ตายหมดแม่น
ย้ายผิดก็ตายหมดตอนย้ายนี่สำคัญมากแต่ว่าผมผม
ทีมหนูจะเอาไว้สองร้อยไร่พอได้เที่ยวไปทุกอาทิตย์เนี่ยนะ
แต่ผมแนะนำเนี่ยแนะ
มาบ่มาแท้บ่
ผม
เรื่องใหญ่
ผมแนะนำอย่างนี้พี่สมชายมันมีวิธีหนึ่งดีวิธีวิธีวิธีที่ดีที่สุด เอาเม็ดทุเรียนบ้านเนี่ยมาปลูกไว้ก่อนเลย
แล้วเสียบเสียบเสียบกิ่ง
แล้วให้มันโตนะเม็ดทุเรียนบ้านให้โตให้โตมาต้น
ไปอยู่ในหันเลย
ให้โตแล้วเอาต้นมาทาบเลยซื้อต้นมาทาบซื้อต้นซื้อต้นไม่ต้อง
อ๋อ
ใช่
สูงซื้อต้นขนาดนี้นะ
เนี่ยเนี่ยหกเนี่ยไซส์เนี้ยค่ะ ไซส์ไซส์เนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แบบนี้ดีบ่
ซื้อต้นอย่างนี้มาทาบเลย
โอ้
อย่างเงี้ยไม่มีตายสักต้นเลย
แม่นบ่
แม่นหลายแล้วแล้วแล้วเราเราเราระบบรากจะดีที่สุดเลย
แม่นแม่นเลย แน่นอนเลยค่ะแน่นอน
เป็นเป็นเป็นวิธีลัดนะครับ
ฮะ
เราได้ผู้จัดการไปดูแปลงทุเรียนเราแล้วนี่ไงนี่ไม่มีเมีย
ถ้า
เนี่ยค่ะเอาเอาเอาต้นไซส์ประมาณเนี้ยค่ะ
จะก็เคยสุราษฎร์นี่
เนี่ยเอาไปติดกับต้นต้นพื้นเมืองเลย
อืม
ใช่เอาไปทาบเลย
อ่า ไปทาบเลยค่ะ
นั่นคิดไว้อยู่ลึกๆนั่นน่ะ
ทำนี้ทำนี้ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนี่
จริงๆเอาเอาต้นทุเรียนป่าลงเลยก็ได้อาจารย์ต้นที่
ทุเรียนบ้านทุเรียนบ้าน
ทุเรียนบ้านเนี่ยค่ะทุเรียน
ทุเรียนบ้าน
แล้วเสียบยอดเหรอ
ป่าเนี่ย แล้วก็เอาอย่างเงี้ยไป
ใช่ใช่ทุเรียนบ้านนี่ไงทุเรียน
ไปไปไปไอ้นี่
ไป
บ้านแล้ว
เลยไปไป
ไปทาบกิ่งเอาไหมฮะ
นี่ฮะอย่างนี้
ไปไอ้นี่ข้างเลยค่ะ
อย่างนี้
เสียบข้างเลยเหรอ
อ่าใช่ไปเสียบข้างเลย
อืม
จะเร็วแล้วก็ลดต้นทุน
เหมือนของอาจารย์ใช่ไหมคะตรงนั้นอ่ะใช่ไหมคะ
ลดต้นทุน
ใช่ใช่ใช่เมตรยี่สิบเนี่ย
อ๋อมันจะทน
แล้วก็แล้วก็เอาต้นทุเรียนต้นทุเรียนมาทาบอย่างนี้ฮะเอาอย่างนี้เลยปลูกอันนี้ทุเรียน อันนี้เม็ด
ทุเรียนพื้นทุเรียนพื้นบ้านก่อน
ทุเรียนพื้นบ้าน
ใช่ค่ะทุเรียนป่าค่ะ
ป่า
ไม่ไม่ไม่ทุเรียนบ้านกับทุเรียนป่าไม่ป่าป่ากับบ้านคนละอันกัน
ก็นั่นแหละ ทุเรียนบ้าน ก็ที่บ้านหนูเขาเรียกอย่างนั้นทุเรียนพื้นเมืองอะค่ะอาจารย์เอาทุเรียน
เหรอ
ใช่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 เพราะว่าเพราะว่าป่ามันมีมันมีป่าป่าอีกแบบหนึ่ง
พื้นเมืองอ่าพื้นเมืองแล้วกัน อ่า พื้นเมืองอ่าทุเรียนพื้นเมืองอ่าพื้นเมือง
ป่ามันเสียบไม่ได้ทุเรียนทุเรียนพื้นบ้าน
ควายกับกระบือใช่ไหมชนิด
อ่าเรียกตามเรียกตาม
อ่าอ่า
เดียวกัน
ผสมมัน
อ่าพื้นบ้านพื้นบ้าน
ทุเรียนพื้นบ้าน แล้วก็อย่างนี้ครับพี่ก็เสียบประมาณสักระยะประมาณสักนี้ ศูนย์จุดหกถึงศูนย์จุดแปดนี่
เสียบมันก็จะเป็นพันธุ์ตัวนั้นใช่ไหมคะ
นี่เอากี่เอาต้นแบบนี้เลย
ใช่ใช่เอาต้นนี้มันข้างเลย เอาของพ่อมีทำอยู่เดี๋ยวนะเอาเอารูปที่พ่อทำไว้ให้ดูกัน
นี่อย่างเงี้ยมาทาบอย่างนี้เลย
อ่า
อืม
แล้วก็เอาสายน้ำลงไปตรงนี้สายน้ำ อันนี้วิธีนี้ดีสุด
อ่าพี่พร
แล้วก็ปลูกปลูกไปเงี้ยประมาณสักใช้เวลาประมาณสัก หกเดือนหกเดือนถึงถึงเก้าเดือนน่ะ
ระยะเสียบดูแลยากไหมคะอาจารย์
ไม่ยาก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 ก็คือมีมีน้ำเข้าไปในถุงเท่านั้นในแม่ถุงมันแห้ง
อ๋อ อืม
นะแบบนี้ดีสุด
อันนี้อันนี้รัดขั้นตอนง่ายสุด
ไม่อันนี้ปลูก
ง่ายมัน
ดีสุด
แล้วต้นแข็งแรงที่สุด
มันแข็งแรงแม่
อ๋อ
ต้น
โสแข็ง
เห็นของ
แข็งแล้ว
แรง
อาจารย์ตรงตรงของของ
ก็ใหญ่เลยเนาะมันมันใหญ่
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวพอมันเริ่มจะติดก็ค่อยตัดตรงนี้ออกไป
อาจารย์แปลงทดลองที่เอาไป
อ่าแล้วค่อยตัด
เออตัวนี้เขาเขาเขาปาดบ่เสียบเข้าไปบ่
ปาดปาดข้างฮะปาดข้างปาดข้างๆปาดข้างๆมันอย่างนี้ต้นอย่างนี้ปาดข้างๆมันอย่างนี้แล้วก็ปาดข้างนี้แล้วก็แปะประกบกันแล้วก็พัน
โอ้เอาเอาปาดขาแล้วก็
เขาเรียกว่า
อ่าฮะฮะ
เอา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 แปะ
ครับ
เขาเรียกว่า
ทาบทาบกิ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งมันก็ติดกันแล้วครับ
เนี่ยค่ะอ่าอันนี้จะเป็นวิธีการที่พ่อทำที่บ้าน จะเป็นลักษณะตออย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็เอาตรงเนี้ยเข้าไปไอ้นี่ข้างเหมือนกันเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยทาบตรงนี้ ทาบตรงนี้นี่ฮะอันนี้ฮะทาบตรงนี้
อ่าทาบแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้ใช้ต้นใหญ่เลย
เอาเดี๋ยวให้น้องจิ๊บส่งในในนั้นก็ได้ค่ะ
นี่ต้นใหญ่
อ่ะอันนี้อันนี้จะเต้นต้นใหญ่มันจะมีต้นเล็กอีกเดี๋ยวหนูเอาต้นเล็กให้ดู
น้องจิ๊บก็ส่งส่งให้ท่านสมชัย
เออต้นใหญ่
อันนี้
ให้น้อง
กัน
ไม่ไม่
จิ๊บส่งให้ท่านสมชัยใน
ค่ะ
วอทวอทแอปมาค่ะจะ
อ่าเดี๋ยวหนู
ฮะ
ได้เห็นอันนี้นะคะรูปนี้นะให้ให้น้องจิ๊บส่งให้ท่าน
อ่าส่งเดี๋ยว
ส่ง
ตอน
ส่งอ่าส่งมา
ส่งมา
ค่ะ
ให้ค่ะ
อันนี้วิธี
อ่าเดี๋ยวนะ
วิธีที่ว่าอาจารย์น่าจะ
เดี๋ยวนะจิ๊บเปิดก่อน
ผมพยายามวิธีนี้อยู่
เนี่ยค่ะวิธีนี้ที่บ้านที่บ้านทำอันนี้คุณพ่อเป็นคนเข้านี่ค่ะคุณพ่อคุณพ่อก็จะทำแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช้ตอตอก่อนแล้วก็เอานี้ไปทาบอีกทีหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ติดแล้วอันนี้ติดแล้ว
อันนี้ติดแล้วค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ติดแล้ว
ปิดเทอมส่งน้องโสไปเรียนภาพแบบนี้กับพี่จิ๊บดี
กับพ่อนะ
อืมทางที่
กว่า
เออ
ต่อเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เข้าเลย
เพราะว่า
วิธีนี้ดีสุดพี่วิธีนี้ดีสุดพี่
ดีสุดค่ะ
เพราะพันธุ์พื้นเมืองจะเข้าใจสภาพอากาศในพื้นเมืองนั้น
แล้ว
แม่แม่มันมัน
ดี
เนี่ยค่ะอ่ะ
มันเขาก็ มันมันก็บ่แพงเขาก็ปลูกไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ว่างก็ไปดูสวนผมก็ใช้วิธีเนี้ย
เออ
จะจะสวนผมลองหลายวิธี วิธีนี้ดีที่สุด
ของจิ๊บจะใช้วิธีนี้มานาน
อ่า
เออ
แล้วค่ะ
ของผม
หาคนส่งคนส่งให้ผมนะ ที่อยู่ยังผมจะไปเยี่ยม
<laughs> มาเลยฮะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปต้อนรับพี่
เออ อยู่ดีก็มันก็มีอาหารนะ
ก็ทานมาเรียบร้อยแล้วครับ
กินทานอาหารละ
เรียบร้อยแล้วค่ะทานแล้วค่ะ ทานจากที่โรงแรมมาแล้วค่ะ
แล้วนี่มันก็สวย